สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะเซลล์พี่กัญญ์เองค่ะรถคันนี้นะคะ New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ plus นะคะคันนี้นะคะ ลูกค้ามาดูช่วงบ่ายๆนะคะ ดูเสร็จ ก็คือรับรถเลยนะคะรถสวยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะคันนี้สวยมากเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอพลขอนแก่นนะคะ ลูกค้าบอกว่าจะรีบกลับไปทำงานที่ชลบุรีนะคะ มีคนรับรถให้อยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้งานที่บ้านนะคะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอพลมากๆเลยนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันนะคะ ทั้งในกลุ่มของยันมาคูโบต้านิวฮอลแลนด์นะคะ ตัวนี้จะเป็น New Holland ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ เราลดราคาจัดโปรพิเศษช่วงใกล้ปีใหม่นะคะ New Holland จะลดอยู่สูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะ อ่าแล้วแต่แล้วแต่คันนะคะ ก็ไม่ได้ลดทุกคันนะคะ ในราคานี้นะคะ ไม่ได้ลดที่ เจ็ดหมื่น ทุกคันนะคะอ่าบางคันก็ลด สองหมื่น สามหมื่น อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าในส่วนของคูโบต้านะคะ เราก็ยังมีอ่า ทั้งกลุ่มเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ทั้งกลุ่ม ของยันมาก็จะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับลูกค้านะคะ เราก็ยังมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์อยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก แล้วพบกันที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ